โอเค สวัสดีครับ ผมเก๋คัฟฟ่า วันนี้จะนำเสนอเมนู Coconut Dirty ครับ โดยใช้ไซรัปของ Senorita ครับ ส่วนผสมมีดังนี้ เราจะใช้นมสด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ไซรัป Senorita กลิ่นมะพร้าวน้ำหอม ยี่สิบมิลลิลิตร หลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมานำนมนะครับกับไซรัปเนี่ยผสมเข้าด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับ คนไป คน แล้วก็เอาไปแช่ตู้นะครับ ส่วนผสมเนี่ยไปแช่ตู้นะครับ ประมาณ สิบห้าถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ก่อนที่จะนำมาใช้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เตรียมกาแฟนะครับ ต่อมา เราจะใช้กาแฟ บี สี่ นะครับ ของคาฟ่าประมาณ สิบแปด กรัมนะครับ โอเค หลังจากได้ สิบแปด กรัมแล้วนะครับ เราก็จะมาสกัดช็อตกาแฟกันเลยนะครับ ไป อ่ะ หนึ่งแก้วนะครับ เราจะใช้นมอยู่ที่ แปดสิบมิลลิลิตร นะครับ เทไปเลยให้ถึง แปดสิบมิลลิลิตร อ่ะ โอเค เราจะสกัดช็อตกาแฟนะครับ ที่ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ใส่ลงไปในแก้วเลยนะครับ ช็อตจะต้องเหนียวๆแบบนี้นะ โอ้ย น่ากินมาก อืม โอเค อ่ากาแฟได้แล้วครับ สวยงามมาก เสร็จแล้ว Coconut Dirty